สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สีสันในต่างประเทศวันนี้มีอะไรน่ารักน่ารักมาให้ชมอีกแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวติดตามจากคุณนีน่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะไปดูวิธีการทำตลาดสุดแปลกกันค่ะ เชื่อว่าวิธีการทำตลาดของแต่ละบริษัทนั้นก็มีจุดประสงค์เดียวกันก็คือ โดยการโปรโมทสินค้าหรือว่าดึงดูดความสนใจของลูกค้านั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะไปดูวิธีการทำตลาดของบริษัท หรือว่ายี่ห้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อหนึ่งจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ นี่เลยค่ะที่เห็นอยู่ คงไม่ต้องบอกนะคะว่ายี่ห้ออะไรเห็นอยู่ที่หมวกแล้วนะ ก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เรารู้จักกันดียี่ห้อ HTC นั่นเองค่ะเห็นไหม คือแทนที่เขาจะทำเป็นโฆษณา แต่ว่าเขากลับดันให้เอา แรปเตอร์นักร้องทั้งสองคนนะคะ มาโปรโมทจุดอ่อนจุดแข็งของสินค้าหรือว่า มาโฆษณาสรรพคุณของโทรศัพท์นั่นเองค่ะ แทนที่จะ
อืม
เป็นการพูดนะ ปล่อยออกมา
ไม่แล้วแรปเปอร์สองคนนี้เขามีชื่อเสียงไหมคุณนีน่า
มีค่ะมีเป็นที่รู้จักพอสมควรค่ะ
มีชื่อเสียงใช่ไหมอ๋อพอสมควรนะ
อืม
ใช่ แต่ว่าในเนื้อร้องนี่นะคะ
อ่า
ก็คือมีเนื้อหาเนี่ยที่แทงใจสาวก Apple แล้วก็สาวก Samsung มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าหากดูจากมิวสิกวิดีโอ
เมื่อกี้มีเสียง ดูดตูดเหรอ
เมื่อสักครู่นี้ที่มียกดัมเบลบอกว่าอ่อนแรง
ใช่เห็นไหมเห็นไหมมียกดัมเบลมีอะไรด้วยคือจากหลังจากที่เราได้ดูเนี่ยก็คือโทรศัพท์ Apple หรือว่า Samsung อะไรพวกเนี้ยคือไฟอ่อนอะไฟไม่มีอะประมาณนั้น
อืมยกไม่
ไม่ค่อยมี
นะยกไม่
ไหว
แรง
ได้ไม่ค่อยมีแรงนะคะ ส่วนคุณวิลาสินีเป็นสาวก Samsung ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่การแรกไม่ใช่ไม่ใช่โน้ตโฟโน้ตสี่
ใช้อะไรอยู่คะ อ๋อโน้ตโฟโอ้ตายแล้วไม่ใช่ Galaxy นะ เพราะว่าเขาก็มีเหน็บแนมอยู่ในนี้นะ
ว่า
เขาบอกว่า HTC อ่ะเป็นมากกว่า Galaxy
เป็นอะไรคะ
เป็น universe
เป็น Universe
เป็นจักรวาลอือหือ เหรอ
เห็นไหมเป็นจักรยาน เอ้ย
เป็นจักรวาล
เป็นจักรวาล
เป็นจักรวาลอ่ะนะ
เออเออ
เมื่อกี้มุกนะ
ใช่ทีนี้อะค่ะเขาก็มีการโปรโมทฟังก์ชันของเขาอย่างที่เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเสียงหน้าจอเอยหรือว่า Dual Sensor นะคะ ที่เมื่อกี้เห็นก็จะเป็นพวก
อืม
power saving แบบระบบประหยัดพลังงานนะคะ ส่วนท่อนฮุกที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ก็คือ HTC we hold the crown
อื
เห็นไหมแปลว่า
ม
เราเป็นแชมป์นั่นเอง ซึ่งหากลองดูเนี่ย
อืม
HTC ก็ hold the crown HTC
Hold the crown ก็คล้องกัน
Hold the crown จริงๆ
hold the crown ของจริงเลยค่ะ จริงๆก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจุดประสงค์ของโฆษณานี้คืออะไร
อืม
แต่แน่นอนนะคะว่าคนส่วนมากจะคลิกเข้าไปดูอะไรแปลกๆ อย่างนี้ ก็อาจจะเป็นช่องทางที่เข้าถึงคนมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ขอบอกในฐานะผู้บริโภคได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูแล้วไม่ซื้อ ไม่ดึงดูดไม่ create ไม่สร้างสรรค์เอ้ยแต่อาจจะสร้างสรรค์ในลักษณะของการเป็นศิลปินเนี่ยเป็นเพลงแต่ว่าดูแบบไม่ค่อยลงทุนอ่ะเออ
อาจจะเป็น การเป็นศิลปินใช่ มันเหมือนแบรนด์ยี่ห้ออื่นมากเกินไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ดูแล้วบางทีฟังไม่ออก อุ๊ยแรปอะไรอ่ะ
ต้องไปหาเนื้อร้องเอาเดี๋ยวนี้นะคะ lyrics มาให้ เราไปต่อกัน กับอีกข่าวหนึ่งนะคะ ข่าวนี้เราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพรสวรรค์กันนะคะ เชื่อว่าหลายคนมีพรสวรรค์แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะดึงดูดมันออกมาใช้ในทางไหนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะไปดูพรสวรรค์ของชายคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ร่ำเรียนมานะคะ แต่ว่านี่เลยค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็น นายซูดาวเชงนะคะอายุ 60 ปีเป็นชาวจีนชาวบ้านธรรมดาธรรมดานั่นเองค่ะ แต่ว่าเขามีการพรสวรรค์ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลย ม้าหุ่นยนต์ของเขา ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุนะคะ หรือว่าเหตุผลนั่นเอง หรือว่าที่เราจะเรียกว่ากึ่งแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่าจริงๆนั้นเขาก็อยากมีม้าที่มีชีวิตนะแต่ว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง
อ๋อ
ไหนจะค่าอาหารเอ่ยค่าดูแลเอ่ยนะคะ
เป็น
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างนี่เลยม้าหุ่นยนต์ของเขา
อืม
และที่สำคัญก็คือ
มันดูเดินน่ารักดีนะคะ
<laughs> ม้า กินน้ำมันอย่างเดียว
เฮ้ยมันใช้ได้นะ
ไม่ต้องป้อนใช่มันใช้ได้มันใช้ได้
แค่แบบว่าเอาอะไรมาทำเป็นโครงแล้วก็เขาสามารถขึ้นไปแล้วก็ขับได้เพราะมัน่เป็นเครื่องยนต์อยู่ข้างใน
ใช ถูกต้องอาจจะต้องมีการทัชอัพนิดนึง
นี่ไม่ง่ายนะเพราะว่าการทรงตัวแล้วก็ให้มันเดินได้โดยที่แบบว่ามีคนขึ้นไปนั่งเนี่ยแสดงว่าเขาก็จะต้องมีการทดสอบมาพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ คือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมาเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นพรสวรรค์ล้วนๆเลย แต่คือถ้าเปรียบเทียบจากม้าจริงกับม้าตัวนี้เนี่ยอาจจะวิ่งช้าไปนิดนึง แต่คือถ้าเกิดได้มีการเรียนรู้เพิ่มขึ้น แน่นอนว่าเขาน่าจะไปไกลได้เลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะชายคนนี้อายุ 60 ปี เรามาดูรายละเอียดของตัวม้ากันนะคะม้าเนี่ย
ไหนคนไหน 60คนเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาอายุ 60 ปี
โอ
อ๋อทำไมดูไกลๆก็ดูหนุ่มเหมือนกันนะ
้
หนุ่ม
เอออ๋อนี่เห็นใกล้ๆแล้วโอเค 60
ไม่หนุ่มแล้ว
อาจจะเป็นงานอดิเรกไม่หนุ่มละเห็นตีนกาละ
เข้าใจละ ค่ะ
มาดูรายละเอียดของเจ้าม้าตัวนี้นะคะ สูง 1.5 เมตร หนัก 250 กิโลกรัมค่ะ
เขาบอกไหมคะว่าเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดไหน <laughs> อยากรู้
เขาไม่ได้บอกค่ะ แต่อย่างที่เห็นก็คือค่อยๆไป คือถ้าอย่างที่บอกถ้าเทียบกับม้าจริงเนี่ย ม้าจริงก็วิ่งเร็วกว่านี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขาได้รับการฝึกฝน อันนี้ก็คือเป็นงานอดิเรกของเขา เป็นพรสวรรค์ของเขาโดยเฉพาะเลย ถ้าได้รับการฝึกฝนจริงๆเนี่ย เชื่อว่าม้าตัวนี้ไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นที่เราเห็นอยู่นี้นอกเหนือจากม้าเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์สิ่งประดิษฐ์ของเขาต่างๆนะคะ
อ่า
จำพวกหุ่นยนต์นะคะ สามารถเอามาตกแต่งบ้านได้ แล้วก็
ค่ะ
ให้คนได้ชมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเขาบอกว่ามันเป็นงานอดิเรกของเขา แล้วเขาก็ชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่มากๆเลยนะคะ
อืม อ่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถของ คนในประเทศจีนที่ถือว่าไม่ได้เรียนอะไรมาสูงๆเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาสามารถทำ
แต่ว่าก็สามารถทำได้เป็นต้นแบบ
พวกนี้ ใช่แล้วค่ะ รับสักตัวไหมคะ จะสั่งให้
ไม่ค่ะ
ถ้าจะดูแลลำบากนะคะ
จะให้คุณนีน่า
<laughs> น้ำมัน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งลดอยู่ด้วยช่วงนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ World Corner ของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆที่คุณนีน่านำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะคุณศิวตราบก.ต่างประเทศของเรานะคะก็จะไปพูดคุยกับคุณอุเมชปานเดย์วันนี้มีประเด็นให้พูดถึงเรื่องราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำในตลาดโลกค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ